การประกวด The Best to be Number One Teen Dancer Size สองพันยี่สิบ การประกวดร้องเพลง
แปดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับรบกวนด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีสักครู่นะครับเร็วขบวนทั้งแปดขบวนจะค่อยๆเดินมาถึงบริเวณ
ผ่านหาวมาชายบริพิวเทโว
แปลว่า ไม่มีใครรุกได้ คันกลาง
และขอน้อมนำดวงใจทุกดวง เข้าราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา
โอ้โหมีป้ายนะครับพิพิธภัณฑ์เช่าสามพระยานะครับมาให้ได้
กันอย่างชัดเจน หนึ่ง กรมเวียน เปลี่ยนชื่อเป็นกรมพระนครบาล มีพระยากรมเกษตราธิการ มีพระยาพลเทพราชเสนาบดี เป็นเสนาบดี
งานนี้ปลอดภัยนะครับนะฮะท่านรัฐมนตรีลงงานเองเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับมาเที่ยวไม่มีโควิดนะครับที่นี่ ขอบคุณครับ
อุโมงค์ไฟยาว แปดสิบ เมตรแล้วยังมีอีก สองร้อย กว่าสุ่มก็คือสุ่มไก่ที่ประดับไฟระยิบระยับโอ้โหบอกเลยนะครับว่าอยู่ที่บริเวณงาน
เรียนท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศแบบย่อๆนะครับในพิธีเปิดของเราชมการแสดงในชุดแรกที่ชื่อว่ายอพระเกียรติสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวเชิญรับชมกันได้เลยครับ
ในนามคณะกรรมการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยารู้โอกาสที่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะกรรมการมรดกโลกแห่งองค์การ
The palace of King Rama the Second, Chao Sam Phraya period is the winner of tonight.
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ยอยกยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปีสองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดงานอันยิ่งใหญ่ ขึ้นมาในค่ำคืนวันนี้
Of the Ayutthaya World Heritage Fair twenty twenty in a few minutes.
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับน้องโบลิ่งจะได้เชิญท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับนำคันศรไปปักยังลูก โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านอนุทินนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะคะพลตรีคณทัศน์มากท้วมและภรรยานะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยม
ที่หนึ่ง แล้วเสร็จในสมัยสมเด็จพระราเมศวร ชีพ่อพราหมณ์ถวายพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีสุ ช้างพระที่นั่งเสียเปรียบ สมเด็จพระ รอตีขนาบณเมืองแคลง ไม้ลอบปลงพระชนให้พลอยพินาศย่อย